สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เสียงแจ้วแจ้วจากเขมรอีสานใต้คนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ พามาดูค่ะ หลังบ้านนะคะ อากาศดีมากเลย เจ้า แสงดีค่ะ วันนี้อบอุ่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าทะเลนะคะ โอ้ยคุณผู้ชายออกไปไหนละคะนั่น Vad ska du älskling?
Jag ska bara gå ner vid sjön lite.
Gå ner. Inte så någonstans.
Ja, ner här, här kanske.
โอ้ซีเซนเดอ บอกว่าเดินไปเที่ยว หน้าทะเลเหมือนกันนะคะ ว่าจะเดินไปเที่ยวหน้าทะเลเหมือนกันค่ะ นี่หลังบ้านนะคะ ถ่ายให้ดูค่ะ นู่น ทะเลไกลๆนู่นนะคะ สวยมากเลย อากาศดีๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมหน้าทะเลค่ะ ตามคุณผู้ชายไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบบ้านนะคะ อากาศดีๆ หลังบ้านนะคะ รอบบ้านนะคะ วันนี้ค่ะ เริ่มจากหน้าบ้าน มือจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหนาวเหมือนกันเนี่ย ขนาดสิบองศา อากาศดีๆนะคะ วันนี้ บ้านคุณหมอจากสต็อกโฮล์มนะคะ โอ้โห ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะวันนี้ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อยู่ที่นี่ที่เดิมค่ะ หมู่บ้านโกรโกส เขตโซลเวสบอย เบลกิงแลนด์ ของประเทศ Sweden นะคะ โอ้คุณผู้ชายเดินไปทะเลนู่นไกลๆ เห็นตัวเล็กๆ โอ้โห ท้องฟ้าสดใสค่ะ วิวสวยงามมากเลย อืม รอบบ้านค่ะ ต้นพลูมอน เดี๋ยวก็ผลิใบแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินลูกอีกแล้ว ถ้าหน้าร้อนแล้ว ดูเดินไปสักไกลเลย โอ้สั่นเหมือนกันนะเนี่ยหนาว อยู่ในร่ม หน้าบ้าน อืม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 ซูมให้ดูนะคะ แผนให้ดูกล้อง ชัดๆเลยนะคะ แฟนเดินไกลๆลงไปดู ห่านทะเล หนาวเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้องเอาลงนิดนึงนะคะ
Ja, där. Det där är det. Nej, jag tror inte det heller.
Hej hej.
Jag tror inte det heller.
<laughs> Det är många svan där borta.
Det är svanar.
Ja, jag ska titta.
Där är ett par där. Land.
Huh?
Där är ett par där med.
Ja, jag ska hälsa på dem sen.
Jag hälsar på dem, ja. Ja.
Ja. Det var borta fyra där borta. Det är en family, stor family där. โอ้ย วันนี้รู้สึกห่านว่ายตั้งหลายตัวนะคะวันนี้ เวนคุยกับ คนที่เดินมาไม่รู้จักเขานะคะว่าเขาเป็นใคร แต่เขาเดินออกกำลังกายเพราะอากาศดี มีห่านด้วยค่ะซูมได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะสามตัวนะคะจุดนี้ โอ้มือสั่น ไปไหนแล้วน่านห่านสามตัวนะคะ โอ้สวยไปทางโน้นอีกนะคะ สองตัวอยู่ฝั่งโน้นโอ้ยหนาวนะเนี่ย สั่นเลยค่ะ สิบองศานะคะแต่ยังสั่นอยู่ ก็หนาวเหมือนกันวันนี้รู้สึกคนเดินเยอะค่ะรถก็เยอะ โอ้ย แดดดีมากเลยแต่ขยะก็เต็ม ขยะเต็มเลยนะคะ วัชพืชที่เน่า ลอยมาตอน มีฝนพายุก็สกปรกค่ะชายฝั่ง คนเดินออกกำลังกายเยอะมากเลยค่ะวันนี้ เนี่ยนะคะทะเลหน้าบ้าน เดี๋ยวไปดูห่านฝั่งโน้นดีกว่านะคะ ไกลมากเลย โอ้ยท้องฟ้ากับทะเลสวยงามมากเลยค่ะวันนี้แดดดี เมื่อตอนเช้าบอกนะคะว่าจะมานั่งถ่ายทำคลิปอยู่ ตรงหน้าฝั่งชายทะเลตรงนี้นะคะแต่ไม่ไหวค่ะสภาพ แดดดี ถึงจะแปดองศาสิบองศาก็มีลมแล้วแค่นี้ก็ หนาวจริงๆ จำได้ว่าตอนเทพื้นตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าเนี่ยค่ะ ลงชื่อแฟนไว้ด้วยเป็นคนเขียนเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะนามสกุลแฟน เขียนเอง เทพื้นตรงนี้เมื่อสองพันสิบเอ็ดนะคะเนี่ยค่ะ เขียนเองนะคะเนี่ย เทพื้นเป็นฝั่งให้มาเดินเล่นได้ นามสกุลแฟนนะคะแล้วก็ ปีคริสตศักราชที่เทลืมเขียนวันที่นะคะพลาดไปลืมเขียนวันที่ จำได้ว่ามีชื่อตัวเองเหมือนกันนะคะเดี๋ยวขอไปดูด้วย <laughs> มีชื่อตัวเองจริงด้วยเขียนไว้นะคะ เนี่ยโอ้ยตรงนี้มีวันที่ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะชื่อ ชื่อเล่นที่ฝรั่งชอบ ชอบเรียกกันนะคะตั้งแต่สมัยอยู่พัทยาชื่อลำดวนทีนี้เขาก็เรียก เรียกซ้ำกันกับเพื่อนก็มีเพื่อนมีสองคนที่ทำงานร้านอาหารด้วยกันมีชื่อดวง แล้วก็ดุลำดวนแล้วก็ เดือน ก็ผิดเรียกผิดเรียกว่าสำเนียงไม่ได้นะคะก็เลย ให้เรียกสั้นๆว่าชื่อลำก็เรียกจนติดติดมาทุกวันนี้ค่ะ โอ้มือสั่น เนี่ยค่ะสองพันสิบเอ็ด วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะคะเนี่ยจำได้เป็นคนเขียนเอง เทพื้นเจ็ด กรกฎาคมคริสตศักราชสองพันสิบเอ็ดนะคะ อ๋อฝั่งนี้มีชื่อ มีปีพศด้วยค่ะฝั่งที่เขียนชื่อแฟนเขียนได้ อันไหนคริสตศักราชค่ะไม่ใช่ปีพศ ไม่ได้ นู่นนะคะบ้านโอ้ยมือสั่นนะคะท่านผู้ชม ลมหนาวนะคะ ขอแพลนภาพนะโอ้แดดดีมากเลย โอ้บนท้องฟ้าค่ะ อืม ควันเครื่องบินด้วยโอ้ยคิดถึงบ้านจังเลย โน่นค่ะตรงแสงอาทิตย์ตรงนั้นนะคะ มีเขม่าเครื่องบินบินบนท้องฟ้าด้วยนะคะ คิดถึงบ้านจังเลย โรงปลาร้างค่ะ คลิปจะสั่นๆนะคะเพราะว่ามือถือ ถือไม้เซลฟี่อะค่ะที่ถ่ายทำวิดีโอหนาวก็เลยสั่นๆโอ้ย เนี่ยค่ะห่านค่ะห่านคู่ คู่เดิมนะคะมาทุกปี ไฮไฮ ดูเขาว่ายน้ำอย่างมีความสุขเลยนะคะเนี่ย อืม โอ้ โอ้ยเยอะๆ เขาธรรมชาติของเขานะคะ โชคดีค่ะที่ได้มาอยู่นอกเมืองนะคะเป็นธรรมชาติ ก็ชอบอยู่กับธรรมชาติมากค่ะค่ะไม่ มากกว่าอยู่ในเมืองชอบอยู่นอกเมืองเนี้ยสงบดีค่ะอาจจะเงียบเหงาไปบ้างนะคะ แต่มันก็เป็นวิถีชีวิตที่สงบสุขดีค่ะพอแฟนมาซื้อ บ้านหลังนี้เมื่อปีสองพันห้านะคะที่เขาเล่าให้ฟัง เขาเลิกกับ เมียเมียเก่าเขาอะค่ะที่เขาแต่งงานกันอยู่สามสิบหกปีเขาเลิกกันไปแล้วก็ แฟนก็เลยเลือกเอาบ้านหลังนี้เขาก็คงแบ่งแบ่ง มรดกกันแฟนก็ มาซื้อบ้านหลังนี้สองพันห้านะคะหนาวค่ะ สั่นเลยนะคะ ก็คงถ่ายได้ไม่นานค่ะ ถ้าหนาวขนาดนี้ โอ้หนาวจริงๆนะท่านผู้ชม ถึงจะแดดดีๆ โอ้เดินกลับบ้านดีกว่าค่ะ อยู่นานกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะคะ คือหนาว หนาว <laughs> มือสั่นเลยค่ะ โอ้คงจะมีชื่อ คงจะมีใครมาดูชื่อนี้เรื่อยอยู่นะเนี่ย นี่แหละค่ะ ประกาศศักดาไว้ค่ะ ว่าเราเคยได้มาเหยียบแผ่นดินนี้ค่ะ แผ่นดิน Sweden เนี่ยเทไว้นะ <laughs> นึกว่าตัวเองจะเขียนไว้นะคะ มันผ่านมาหลายปี จำได้ว่าเขียนไว้แต่ไม่นึกว่า นานนั้นไปมันก็ดูเป็นเรื่องที่ขำๆค่ะ มีทั้งนามสกุลแฟน มีทั้งชื่อตัวเองนะคะ ส่วนตัวก็ไม่ได้แต่งงานกับเขานะคะ แต่งหรือไม่แต่งก็มีค่าเท่ากันแหละค่ะ ความคิดส่วนตัวนะคะ ถ้าเขาจะดูแลเราดีนะคะ แต่เราไม่ได้แต่ง เขาก็ดูแลเราดีค่ะ แต่ความฝันของลูกผู้หญิงก็อยากแต่งงานอยู่แล้วค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ในเมื่อไม่มีใครขอแต่งค่ะ ก็ไม่ได้แต่งก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่แบบนี้แหละค่ะ แดดดีมากเลยค่ะวันนี้ โอ้ยดูสิ ห่านสองตัว เข้าบ้านดีกว่าค่ะ ไปชมรอบบ้านดีกว่าค่ะ ใกล้หน้าร้อนแล้วนะคะ จะได้ทำสวนแล้วค่ะ จะได้ปลูกผักกินแล้วนะคะ โอ้ยคิดถึงบ้านน่ะ เห็นแต่เขม่าเครื่องบินบนท้องฟ้าก็อยากกลับบ้านแล้วนะคะ ดูสิคะ ไม่คิดเนาะว่าคนเราจะอยู่สูงได้ขนาดนั้น คิด ถึงเครื่องบินก็โอ้ ไม่อยากนึกเลยนะคะ เวลา นั่งเครื่องบินกลับบ้านแล้วก็ ไม่อยากหันหลัง ให้พ่อแม่แล้วต้องบินกลับมาอีก แต่เพราะความจำเป็นก็ต้องมา มาทำงานหาตังค์ส่งพ่อส่งแม่ก่อนให้ถึงเป้าหมายก่อน เนี่ยมุมนี้นะคะ บ้านค่ะ อืม สวน สวนหน้าบ้านที่ตกแต่งเองด้วยมือนะคะ ตัดแต่งกิ่งไม้เองเลยค่ะ ใกล้จะได้ปลูกผักแล้ว ขอข้ามไปก่อนนะคะ ข้ามรั้วเลยค่ะ ไม่เดินอ้อม <laughs> แฟนแกเคาะกระจกนะคะ แต่พอถ่ายทำวิดีโอไว้เคาะกระจกว่าจากห้องนอนปึ๊ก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  ให้เราถ่ายแกก็ได้ถ่ายไม่ทันหลบไปก่อน บ้านพักตากอากาศทั้งนั้นเลยค่ะช่วง อากาศหนาวเหมือนกันนะเนี่ย ดูธง ดูธง Sweden กับ ไอพ่นของ เครื่องบินค่ะคิดถึงบ้าน มาหลังบ้านแล้วประตูอีกข้างหนึ่งตรงสวนผักนะคะ ใกล้ได้ปลูกผักแล้ว สวนผักก็ประมาณนี้ค่ะ ซื้อกระบะมาวางไว้ไว้ปลูกผัก ไหนดูสิ ยังไม่มีอะไรโผล่เลย ฝั่งนี้ก็อุ่นหน่อยนะคะ หลังบ้าน เจอแดดเต็มๆเลย แสงแดดแสงสว่างแห่งชีวิต แสงความอบอุ่นที่เราคอยนะคะ อยู่แบบนี้แหละค่ะอยู่เงียบๆแต่ก็ ดีไปอย่างไม่วุ่นวายค่ะก็ชินแล้ว กับการอยู่เงียบๆแบบนี้ค่ะได้พบเจอเพื่อนฝูงพอ เฉพาะช่วงเวลาทำงานเท่านั้นนะคะก็ทำแต่งานไม่ค่อยได้คุยกัน แค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้อากาศอุ่นๆร้อนๆกว่านี้จะพาไปชม ตรงท่าเรือนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงบ้านอีกไม่นานก็คงได้กลับนะคะ กลับไปสวัสดีประเทศไทยเรา